เรื่องของบอร์ดแบงก์ชาติ เมื่อวานนี้ นอกจากประเด็นที่ได้นำเสนอไปเนี่ยตูน เรื่องไม่ใช่บอร์ดแบงก์ชาติประธานบอร์ดแบงก์ชาติ
ค่ะ
คือจริงๆเขานัดเลือกกันก็คือหนึ่งประธานบอร์ด
ใช่ค่ะ
กับอีกกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอีกสองคน
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ซึ่งกฎเกณฑ์ก็อย่างที่ทราบคลังเสนอได้เท่าไหร่แบงก์ชาติเสนอได้สองเท่า
สองเท่าของที่คลังเสนอ
ถ้าคลังเสนอคนหนึ่งแบงก์ชาติเสนอได้สอง
สอง
ถ้าคลังเสนอสองแบงก์ชาติเสนอได้สี่
สี่
แล้วปรากฏว่า แคนดิเดตเฉพาะตำแหน่งประธานก็อย่างที่ทราบกัน คลังเสนอกิตติรัตน์ ณ ระนอง
อดีตรองนายกอะค่ะ
ขณะที่แบงก์ชาติเสนอคุณกุลิศสมบัติสิริ
อดีตปลัดกระทรวงพลังงาน แล้วก็คุณสุรพลนิติไกรพจน์ซึ่งเป็นนักกฎหมาย
แล้วที่ออกมาเคลื่อนไหวคงจะชัดเจน ว่าคาดหมายว่าสองเสียงเอาไม่ใช่สองคนที่แบงก์ชาติเสนอคงแพ้ ไม่อย่างนั้นคงไม่เคลื่อนไหว
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอดีตผู้ว่าการแบงก์ชาติถึงสี่คน
อืม
รวมถึงนักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์
สองร้อยยี่สิบเจ็ด รายชื่อ
อดีตพนักงานของแบงก์ชาติหลายร้อยคน
ค่ะ
ท่านผู้ชม เคลื่อนไหวกันอย่างหนักไม่นับกลุ่มองค์กรที่เคลื่อนไหวทางการเมืองมาก่อนหน้าอย่างคปท.อย่างนี้เป็นต้น
สปปสกองทัพธรรม
กองทัพธรรม
ที่เมื่อวานไปรวมตัวกันหน้าแบงค์ชาติอะค่ะ
ปกติกลุ่มก้อนนี้ก็จะเคลื่อนไหวเรื่องคุณทักษิณเป็นหลัก อันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่ประจักษ์ และผลปรากฏว่าเลื่อน เลื่อนออกไป และถ้าถามผม เลื่อนครั้งที่สอง มันทำให้ข่าวล่ำข่าวลือที่มีรายงานว่า คลังอาจจะเสนอเปลี่ยนชื่อแล้ว
จากคุณกิติรัตน์ ณ ระนองไปเป็นคุณพงษ์ภานุเสวตรุณ อดีตปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
แต่คุณพงษ์ภานุเนี่ยเป็น ข้าราชการระดับสูงของกระทรวงคลังมาก่อน
ใช่ คือเวลาอย่างเงี้ยเขาจะใช้ตำแหน่งสูงสุดใช่ไหมคะ คือปลัดเนี่ยท่านเป็นปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวมาก่อน แต่จริงๆ
แต่มาจากกระทรวงการคลัง
อ่า จริงๆเป็นรองปลัดที่กระทรวงการคลังมาก่อน
แล้วมาเป็นอธิบดีมาก่อนหลายกรมอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ท่านผู้ชม ก็ถือว่าถ้าพูดถึงสเปคความรู้ความสามารถเนี่ย มันก็มาจากสายการเงินการคลัง
อืม
อ่าพูดกันตรงๆแบบนั้นแหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ค่ะ
ถ้าเราวิเคราะห์กัน คงใช่อ่ะ ไม่อย่างนั้นจะมีเหตุผลอะไรที่จะเลื่อนใช่ไหม
เราเลื่อนเป็นครั้งที่สอง
อ่าเลื่อนไปครั้งที่สอง ก็คงเลื่อน อ่า แล้วเดี๋ยวก็คงเลื่อนอีก สิบเอ็ด ถ้าเสนอใหม่เพราะว่ามันต้องตรวจสอบคุณสมบัติอ่ะ
ใช่ค่ะ มันต้องมีขั้นตอนในการตรวจสอบ คือสมมุตินะคะว่ามีการเปลี่ยนรายชื่อไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม มันจะต้องมีขั้นตอนการตรวจสอบคุณสมบัติขึ้นมา
อ่า
ก็ต้องใช้เวลา
อ่าแต่ปรากฏการณ์นี้ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่า พลังขององค์กรและคนที่เคยอยู่ในองค์กรและนักวิชาการจำนวนหนึ่งในนามสนับสนุนแบงก์ชาติความเป็นอิสระ มีพลังอย่างมากในสังคมไทยนะ
อืม
ท่านผู้ชม
ค่ะ อย่างน้อยก็เปลี่ยนรายชื่อได้
มีพลังมากนะ
ค่ะ
อ้าวอ้าวผมยกตัวอย่าง ขนาดคุณศิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคประชาชน ปกติหลักการของพรรคประชาชนเขาเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรไหนนะ ต้องยึดโยงกับประชาชน
อืม
ลอยมาเฉยๆแล้วใครเข้าไปตรวจสอบอะไรไม่ได้เนี่ยพรรคประชาชนก็ไม่เห็นด้วยเลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นองค์กรไหน แต่ถ้าฟังคุณศิริกัญญา แบงก์ชาติเป็นองค์กรเดียวที่พรรคประชาชนบอก อิสระ ไม่ต้องยึดโยงประชาชนเลย
อืม บอกว่าการมีหน่วยงานที่อิสระและมองไประยะยาวของเศรษฐกิจ
อืม
ก็ ก็ดีนะ เป็นการถ่วงดุลกับหน่วยงานที่มองการแก้ปัญหาเศรษฐกิจระยะสั้นอย่างรัฐบาล
คือมันก็มีมุมแหละว่าแบงก์ชาติในประเทศส่วนใหญ่ ก็ต้องอิสระ
ค่ะ
ท่านผู้ชม และถ้าไม่อิสระฝ่ายการเมืองคลังเข้าไปแทรกนายกเข้าไปแทรกเดี๋ยวกระทบความเชื่อมั่นมันก็มีเหตุผล
อืม
แต่อีกฝากหนึ่งก็บอกหลายประเทศ อาบางทีเป็นอิสระ แต่เขาก็คุยกันได้ หมายถึงผู้นำรัฐบาล กับผู้ว่าแบงก์ชาติเขาก็คุยกันได้ อาประเทศไทยเนี่ย ถ้ารัฐบาลไปซ้ายแบงก์ชาติต้องไปขวา ถ้าแบงก์ชาติไปขวารัฐบาลอยู่ทางซ้าย มันเป็นอย่างนี้จริงๆท่านผู้ชม
ค่ะ
หรือบางท่านเนี่ยอาจารย์วีรัตน์ธีรพัฒน์บอก จีน จีน
ค่ะ
แบงก์ชาติอยู่ใน คณะกรรมการพรรคคอมมิวนิสต์เลย
โอ้
อันนั้นคือระบบของจีน
ค่ะ <chuckles>
สิงคโปร์ สิงคโปร์แบงก์ชาติกับกับรัฐบาลก็เดียวกัน
อืม
อะทำไมสิงคโปร์ได้
สิงคโปร์เป็นประชาธิปไตยเต็มใบ
มันก็แล้วแต่หลักคิด
ค่ะ
แล้วแต่หลักคิด
อืม
แต่ประเด็นที่คุณศิริกัญญาพูดน่าสนใจ และผมก็เชื่อว่าคงเป็นเรื่องตัวบุคคลแล้วล่ะ แต่เอาเรื่องประเด็นเรื่อง กรณี การเมือง เพราะถ้าฟังคุณศิริกัญญามันจะไปสอดคล้องกับที่ผมได้ข่าวจากคนแบงค์ชาติ ว่าจริงๆ คุณกิติรัตน์เพราะเคยด่าแบงค์ชาติไว้หนักมาก
อื
ไม่ชอบเลยคนนี้
ม ค่ะ
ตั้งแต่สมัยเป็นรองนายกควบรัฐมนตรีคลังนะ
สมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ด่าแบงค์ชาติหนักมากจะปวดเช้าปวดเย็นเลย แล้วคุณกิติรัตน์เป็นคนแข็ง อามองในมุมนี้นะ
ค่ะ
อาจทบทวนคุณศิริกัญญาฟังเสียงดูก็ได้
คนที่มีสิทธิเสนอชื่อเนี่ยก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมีมีสิทธิ์ที่จะเสนอชื่ออยู่แล้วนะคะดังนั้นจะบอกว่าการเมืองห้ามเข้ามาเกี่ยวเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้นะคะก็ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งตั้งแง่กับเรื่องของการเมืองกระแสที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องของตัวบุคคลมากกว่านะคะรวมไปถึงการกระทำในอดีตที่ผ่านมาซึ่งอาจจะต่อเขาว่าจะทำการในเรื่องของการที่จะมีการแทรกแซงการกระทำงานของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะเนื่องจากว่าคุณกิติรัตน์เองสมัยที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยก็มีการ พูดถึงการที่จะปลดผู้ว่าแบงก์ชาติอยู่อย่างเมื่อเช้าพอมีข่าวว่าจะเลื่อนเนี่ยมันก็มีข่าวว่าจะมีการเสนอชื่อ คนอื่นขึ้นมาแทนด้วยนะแต่ว่าในท้ายที่สุดดิฉันก็คิดว่าก็คงจะมีการทำความเข้าใจกันในท้ายที่สุดแล้วก็คงจะได้ตัวเลือกที่เหมาะสมก็คงจะเป็นการซื้อเวลาให้ได้พูดคุยตกลงกันให้เสร็จเรียบร้อยว่าทำให้สบายใจกันทุกฝ่ายว่าจะไม่ได้มีการเข้ามาแทรกแซงอะไรนะคะในการกำหนดตัวคณะกรรมการนโยบายการเงินก็ดีหรือว่า แคนดิเดตผู้ว่าคนถัดไปก็ดีค่ะก็คงจะพูดคุยกันให้สบายใจก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมีการ เลือกกันในภายหลังค่ะ
นี่ตูนทบทวน คุณศิริกัญญาเนี่ยเป็นคนบอกว่า
เป็นที่ตัวบุคคลมากกว่า
สืบเนื่องจากในอดีตมีพฤติกรรมส่อเขา
ว่าจะแทรกแซงแบงก์ชาติ
อ่ะจริงๆใช้คำตรงๆเถอะด่าแบงค์ชาติอย่างหนักจริงๆตอนนั้นแทรกไม่ได้
ค่ะ
ทำอะไรไม่ได้ไง
ค่ะ
ยังไงนะ
คือคุณศิริกัญญาบอกคุณกิตติรัตน์เนี่ยเคยพูดว่าจะปลดผู้ว่าแบงก์ชาติช่วงปี ห้าสี่ถึงห้าห้า
แล้วมันปลดได้ไหมอ่ะ
คุณศิริกัญญาบอกตอนนั้นน่ะมันก็เลยกลายเป็นข้อกังวล สุดท้ายมองว่าการเลื่อนการเลือกออกไปน่าจะเป็นการซื้อเวลามากกว่าเพราะท้ายที่สุดก็คงมีการตกลงกัน
อืม อืม
คุณศิริกัญญายังพูดถึงตำแหน่งนี้ด้วยค่ะ ประธานบอร์ดแบงก์ชาติ ว่าไม่ได้มีอำนาจไปกำหนดดอกเบี้ยนโยบายนะ มันก็ยังเป็นหน้าที่กนง.หรือคณะกรรมการนโยบายการเงิน แต่ประธานบอร์ดแบงก์ชาติมีสิทธิ์กำหนดว่าใครจะมาเป็นกนง.รุ่นต่อไป
อืม
รวมถึงเสนอชื่อผู้ว่าการแบงก์ชาติคนต่อไป ฉะนั้นต้องดูว่ายังดำเนินการได้อย่างอิสระ คำนึงถึงผลประโยชน์ระยะยาวหรือไม่ ตามกฎหมายตำแหน่งนี้ดูเหมือนไม่มีอำนาจอะไร แต่ถ้ากำหนดกนง.อีกสองคนได้ อาจจะเปลี่ยนเสียงข้างมากในกนง.ได้ หรือเปลี่ยนตัวผู้ว่าการแบงก์ชาติได้ ดังนั้นนี่จึงเป็นส่วนที่เราต้องจับตา
อาคุณศิริกัญญาต้องไปเถียงกับคุณวีระธีรพัฒน์เองนะ
ค่ะ
คนที่คุณศิริกัญญาพรรคประชาชนเสนอชื่อเข้าไปเป็นกรรมาธิการงบประมาณน่ะ
เป็นกรรมาธิการ ค่ะ
เพราะคุณวีระธีรพัฒน์บอกประธานบอร์ดแบงก์ชาติไม่ได้มีอำนาจอะไรอย่างที่บอก
อืม
กรณีของกนง.เนี่ยมันเป็นข้อกำหนดเลย
ค่ะ
คณะกรรมการย่อยของแบงก์ชาติซึ่งสำคัญมากๆแล้วกฎหมายออกแบบให้อิสระมากๆมีคณะละเจ็ดคน หนึ่ง คณะกรรมการนโยบายการเงิน
ค่ะ
ที่ร้อนๆเนี่ย
กนง.เนี่ยค่ะ
สองคณะกรรมการนโยบายสถาบันการเงิน
อืม
เกี่ยวกับการกำกับดูแลสถาบันการเงิน
สถาบันการเงิน
สองอ่ะสามคณะกรรมการที่เกี่ยวกับทุนสำรองเงินตรา
ค่ะ
ท่านผู้ชม คุณอาจารย์วีระธีรพัฒน์บอกรายการวันก่อนผมก็ฟังอยู่ คือประธานบอร์ดแบงก์ชาติข้อที่หนึ่ง ประธานไม่ได้เป็นผู้ที่มีอำนาจทั้งหมดในบอร์ด บอร์ดเนี่ยมีอยู่กี่คนก็ไล่เรียงกันมา
ค่ะ
และในจำนวนคนในบอร์ดมีตัวแทนโดยตำแหน่งของแบงก์ชาติด้วย
อืม
หลายคนด้วย
ใช่เลยมีการเรียกว่าผู้ทรงคุณวุฒิกับผู้ทรงคุณวุฒิภายนอก
อ่ะ แล้วก็รวมถึง ประธานบอร์ดหรือบอร์ดแบงก์ชาติ ไม่ได้เป็นคนเลือกตัวบุคคลเข้ามาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการนโยบายการเงิน
ค่ะ
คณะกรรมการนโยบายสถาบันการเงินเป็นแต่เพียงการกำหนดคุณสมบัติ กำหนดวิธีการเลือกคุณสมบัติต่างๆ
ค่ะ
แต่ไม่ได้เป็นกรรมการเลือกเพราะมันขึ้นอยู่กับกรรมการสรรหาก็เหมือนกับกรรมการสรรหาบอร์ดเนี่ย
อืม อืม
ที่เขาจะมีการตั้งกรรมการสรรหา
เพื่อกำหนดคุณสมบัติ
อ่าเพราะฉะนั้นไม่ได้
ค่ะ
แต่ถ้ามองในมุมนั้นก็คงบอกอ่ะก็คงจะตั้งกรรมการสรรหามาอีก
อืม
มันเถียงกันไม่จบหรอก ถูกไหม
ค่ะ
อ่ะประเด็นก็คือที่ผมติดอยู่นิดเดียวท่านผู้ชมนิดเดียวคือยังไงก็ตามทีอ่ะแบงค์ชาติจะให้มีกระทรวงการคลังสักคนหนึ่งเข้าไปอยู่ในนั้นได้ไหมที่กระทรวงการคลังเขาจะเอาใครคนหนึ่งเนี่ยเข้าไปเนี่ยยอมไม่ได้เลยเหรอหรือเป็นเพราะคุณกิติรัตน์ก็บอกใช่ไหม
อืม เป็นที่ตัวบุคคลหรือเปล่า หรือว่า
เออไม่อย่างนั้นฟากหนึ่งก็จะสงสัยนะมีอะไรเปล่าวะ
อืม
กลัวคนนอกเข้าไปเนี่ย
อืม
หรือประธานบอร์ดแบงค์ชาติจะเข้าไปดูอะไรได้
อืม
ซุกอะไรไว้หรือเปล่า
ค่ะ
อาคนมีสิทธิ์คิดอีกมุมหนึ่งถูกไหม
อืม
อะไรก็ตามที่อยู่เฉพาะในองค์กรเนี่ยแล้วไม่ให้คนนอกโดยเฉพาะที่ยึดโยงกับประชาชนเข้าไปดูคือมันเป็นประเด็นว่าแทรกแซงหรือยึดโยงกับประชาชน
อยู่ที่มองยังไง
คำสองคำนี้
ใช่ค่ะ ตัวคนที่มาจากฝ่ายรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะ
เขามาจากประชาชนถูกไหม
อ่า มุมหนึ่งก็มาจากประชาชนยึดโยงมาจากประชาชนเป็นที่ตั้ง แต่อีกมุมหนึ่งก็อาจจะมองได้ว่า
อืม
ก็ในเมื่อมาจากภาคการเมือง การเมืองส่งมาแทรกแซง
เอออ้าวก็แล้วแต่จะมอง
ค่ะ
แต่ประเด็นก็คือถ้าเกิดคุณกิติรัตน์คนเดียวเนี่ยหรือตัวแทนรัฐบาลคนหนึ่งเนี่ยแบงค์ชาติจะตายกันหมดเลยเนี่ยอดีตผู้ว่าการอดีตพนักงานเนี่ยคนอดคิดไม่ได้ไหมมันต้องมีอะไรไหม
อืม
ฮะมันอาจจะไม่มีอะไรหรอกแต่ชวนคิดไหม
ค่ะ
อ่าแล้วนี่ล่าสุดผมฟันธงครม.กระทรวงการคลังถอยแล้ว
น่าจะเปลี่ยนรายชื่อใช่ไหมคะ?
อ่าอาจถ้ายังไม่ได้อีกนะหรือไม่งั้นถ้าตามข่าวเป็นคุณพงษ์ภานุเอาไปถามคนแบงค์ชาติเลยพอใจยังอย่างนั้นไหมอาจถ้ายังไม่พอใจอีกอากระทรวงการคลังเสนอชื่อคุณสุรพลเลย
คุณสุรพล
นิติไกรพจน์
อ๋อ ค่ะ ก็คือชื่อที่เสนอจากแบงก์ชาติ
เออเอาให้พอใจเลย
อืม
หรือยังไง
ค่ะ
อ้าวอันนี้ในมุมหนึ่งนะยุทธดูมีอารมณ์ไม่มีข่าวเรื่องนี้มันสนุกอ่าผมเพียงแต่แปลกใจว่าอะไร
ทำไมเลื่อนสองรอบ
อ่าถ้าจะพูดกันตรงๆว่าอ่าไม่ชอบใจคุณกิติรัตน์ เคยพูดว่าจะปลดแบงก์ชาติถ้ามีอำนาจวันละสองสามครั้ง
อืม
ก็พูดมาตรงๆใช่ไหม
หรือเป็นพูดกันข้างหลังวะคะ พูดกันหลังไมค์ว่าเปลี่ยนตัวได้ไหมเปลี่ยนชื่อก็เลยเป็นกระแสข่าวว่ามีชื่อคุณพงษ์ภาณุเข้ามาฉะนั้นก็น่าจับตาว่าถ้าเกิดสมมติเลื่อนไปแล้วมีการเปลี่ยนชื่อจริง
อืม
ชื่อคุณพงษ์ภาณุจะได้โหวตไหมผ่านการโหวตหรือเปล่า
อืม อ้าวท่านผู้ชมอีกมุมหนึ่งอ่าลองดูอย่างที่ว่านะ ก็คือว่า อ่ารองเลขาธิการนายกฝ่ายการเมืองบ้าง อันนี้เนี่ยคุณศึกกนิษฐ์ศึกกสิทธิ์ศรีจอมขวัญถ้าอ่านผิดขออภัย เจ้าตัวเข้ามาเขียนข้อความเมื่อวานนี้ว่า
ตลอดเวลานับสิบกว่าปีที่ผ่านมาประธานบอร์ดแบงก์ชาติและผู้ว่าการแบงก์ชาติถูกแต่งตั้งโดยคณะรัฐประหาร
อืม
ดำเนินนโยบายการเงินที่สุ่มเสี่ยงเกิดความผิดพลาดหลายครั้ง
อืม
ทั้งกรณีอุ๋ยร้อยจุดและธาริสา สามสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ตลาดการเงินผันผวนเสียความเชื่อมั่นแต่นักเศรษฐศาสตร์นายธนาคารกลับเงียบนิ่งไม่เคยออกมาส่งเสียงไม่ต้องมีความรับผิดชอบใดๆกับความเสียหายที่เกิดขึ้น
อืม อืม
กำไรกลุ่มธนาคารนับแสนล้านทุกปีแม้เศรษฐกิจจะอยู่ในภาวะวิกฤตแค่ไหนทั้งช่วงโควิดที่ผู้คนธุรกิจเป็นหนี้ล้มละลายมากมาย
อืม
และช่วงนี้ที่รัฐบาลพยายามจะกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศเราพยายามฟื้นตัวลดภาระหนี้เพื่อให้ประชาชนและภาคเอกชนกลับมายืนได้ด้วยตนเอง
แต่ธนาคารยังกำไรมโหฬารและกลับมีแนวคิดนโยบาย
นโยบายการเงินที่สูงดึงดันอ้างตัวเลขหนี้ครัวเรือนผลกลับทำให้หนี้ครัวเรือนสูงขึ้นเรื่อยๆผิดจากที่อ้างตลอดมา
อันนี้ก็เขาต้องเรียกว่าเขาเป็นฝ่ายหนึ่งนะเขาว่าไง
ค่ะ ผู้ว่าแบงก์ชาติทั้งหลายและนักเศรษฐศาสตร์ที่ว่าพูดถึงแต่การเป็นอิสระไม่ก้าวก่ายนโยบายการเงินทั้งๆที่รัฐบาลก็ฟังความเห็นของแบงก์ชาติและมีการปรับเปลี่ยนนโยบายการคลังของรัฐบาลตามความเห็นนั้นครั้งแล้วครั้งเล่า
อืม
ส่วนหน้าที่ที่ควรทำอย่างการกำหนดส่วนต่างดอกเบี้ยเงินกู้และเงินฝากไม่ให้สูงเกินไป การป้องกันแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ โดยให้ธนาคารร่วมรับผิดชอบการอำนวยความสะดวกการรับเงินโอนข้ามประเทศของธุรกิจหรือการส่งเสริมการแข่งขันระหว่างธนาคารโดยออกใบอนุญาตใบอนุญาต Virtual Bank ที่มากพอ
อืม
กลับเพิกเฉยไม่สนใจทำและล่าช้ารวมถึงปฏิเสธการมาให้ข้อมูลกับคณะกรรมาธิการการเงินของรัฐสภาที่เป็นผู้แทนประชาชนไทยทุกครั้ง
อืม
เช่นนี้แล้วการเป็นอิสระของแบงก์ชาติจึงกลายเป็นรัฐอิสระที่ลอยตัวเหนือความรับผิดชอบต่อความทุกข์ยากของประชาชนด้วยแนวคิดแบบชนชั้นสูงบนหอคอยเท่านั้นเองครับ
อืม
แล้วก็ปิดท้ายว่าการมีฝ่ายการเมืองไปร่วมเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติซึ่งถูกต้องตามกฎหมายจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการนำแบงก์ชาติให้กลับมาร่วมรับผิดชอบกับเศรษฐกิจกับความเดือดร้อนของประชาชนไม่ใช่อิสระบนหัวคนไทยทั้งชาติต่อไปครับ
<coughs> แรงไปไหมอ่ะ เอาอิสระบนหัวของคนไทยทั้งชาติเลยเหรอ
ค่ะ
อ่ามันมีมุมเดียวแหละที่แบงก์ชาติไม่ยอมลดดอกเบี้ยในช่วงที่ผ่านมาโดยผู้ว่าแบงก์ชาติก็บอก อันนี้ครัวเรือนสูงมาก เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถ้าลดดอกเบี้ยคนจะไปก่อหนี้เพิ่ม
มันจะยิ่งสูง
อ่าหนี้ครัวเรือนจะแก้ไม่ได้ คนจะไปก่อหนี้เพิ่มกลายเป็นหนี้ครัวเรือนสูงขึ้น อาท่านผู้ชมแยกให้ออกก่อนนะหนี้ครัวเรือนกับหนี้สาธารณะคนละเรื่องกันนะ
ค่ะ
อันนี้พูดถึงหนี้ครัวเรือน ซึ่งก็จริงไหม มันก็จริงมุมหนึ่ง อ้าว อ่าแต่ประเด็นก็คือมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อธนาคารยอมปล่อยกู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
แบงก์ชาติเนี่ยกฎเกณฑ์ตอนนี้ออกมาให้ธนาคาร ตึงมาก
ช่วงนี้ reject rate สูงค่ะ อัตราการปฏิเสธสินเชื่อสูง
ประเด็นก็คือมันได้แปลว่าดอกเบี้ยถูกลงและคนจะไปกู้มากขึ้น ประเด็นก็คือดอกเบี้ยจะเท่าไหร่คนก็จะกู้แต่แบงก์ไม่ให้กู้ อ่าถูกไหม
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้แหละที่มันยังติดขัดอยู่หน่อย แต่ผลที่เกิดขึ้นเรื่องดอกเบี้ยชัดเจนก็คือลดลงมาเมื่อไหร่เนี่ยแปลว่าคนเป็นหนี้น้อยลงอ่ะ
อืม ใช่ค่ะ
ภาระดอกเบี้ยมันน้อยลง
หมายถึงว่าหนี้ที่เรามีอยู่เดิมอะค่ะ เมื่อดอกเบี้ยมันลดลง มันก็จะลดย่อตัวลง มูลค่าของหนี้มันก็จะน้อยลง
อ่ะทั้งหลายทั้งปวงนี่ต้องตามดู แต่ผมฟันธงแล้วเรื่องนี้เป็นการส่วนตัว อาจคิดว่าคงจริง คงถอย
ถอยแล้วก็เปลี่ยนรายชื่อ
อ่ะปัญหาต่อไปก็คือเปลี่ยนเป็นคนคุณพงษ์ภานุแล้วเนี่ย
จะเลือกหรือเปล่า
อาแบงค์ชาติจะยอมหรือยัง
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
อ่าถ้ายังไม่รอบหนึ่งถ้ายังไม่ยอมอีกรอบหนึ่งเสนอชื่อคุณกุลิศหรือคุณสุรพลน่ะ อ่าแบงค์ชาติต้องมีประธานบอร์ด
ค่ะ
ประธานคณะกรรมการธนาคารประเทศไทย
ก็คือให้กระทรวงการคลัง
อ่าเรื่องที่เลื่อนออกไปเมื่อวานมันชัดเจนแล้ว อ่าไอ้ที่พูดจากันมาก่อนหน้านี้ว่าจะ อ่ายังไงก็จะ คือเขาเลื่อนอย่างเงี้ยเลื่อนสองครั้งอย่างไม่มีเหตุผลเลยถึงขนาดอ้างดวงดาวแล้วอ่ะ
ดาราศาสตร์
ในอ่านอีกทีสิ
ดาราศาสตร์ค่ะ วันที่ สี่ พฤศจิกายนเนี่ย เป็นวันที่ การดำเนินการใดๆ หรือตัดสินใจปัญหาใดๆ จะนำมาซึ่งความเร่าร้อน
อืม
ก่อให้เกิดปัญหาต่อการวิพากษ์วิจารณ์กล่าวหา
อืม
ไม่ก่อให้เกิดผลดีต่อฝ่ายใดเลย
อืม
ทั้งมีผลกระทบต่อส่วนรวมของประเทศชาติ
แล้ว
โดยเฉพาะดาวจันทร์ตกอยู่ในตำแหน่งนิจภพกดุมภะ การตัดสินใจในวันดังกล่าวจะมีผลกระทบต่อการงานและการเงินเป็นผลเสียมากกว่าผลดี
อืม
ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ ดาวจันทร์ตกอยู่ในตำแหน่ง หรืออ่านว่า นิด อะไรคะพี่ยุทธ
โอ้โหน้อง น้องตูน เรื่องนี้ถามพี่เป็นคนสุดท้ายเลย
<laughs> ยากมาก นิด
แต่ไม่แน่นะ
ค่ะ
อาจจะเกิดความรู้สึกแบบที่ เขาทักเรื่องฮวงจุ้ยนะ ต้องฟังนะ
<chuckles> ค่ะ
ฮะ
ปรับฮวงจุ้ยหน่อยไหมคะ
ไม่งั้นตายนะเว้ย
เออ
เอาเหตุผลรัฐศาสตร์เถอะ
ค่ะดาราศาสตร์นี่แหละ
ถอนฟืนออกจากไฟอ่ะ
รัฐศาสตร์ดึงฟืนออกจากไฟ
อืม
คือแหล่งข่าวเขาบอกว่าที่เลื่อนเมื่อวานเนี้นะคะ มันมีอยู่ สาม ปัจจัยหลัก เมื่อกี้ดาราศาสตร์ไปแล้ว
อืม
อีกอันนึงคือรัฐศาสตร์ดึงฟืนออกจากไฟ เพราะมีกระแสการต่อต้านจาก สี่ อดีตผู้ว่าแบงก์ชาติ และนักวิชาการ
อืม
สองร้อยยี่สิบเจ็ด คน
อืม
มาล่าชื่อต้านกลุ่มการเมืองมานั่งบอร์ดแบงก์ชาติ
อืม
และด้วยเหตุผลรัฐศาสตร์อีกข้อหนึ่งก็คือ ระหว่างนี้กระทรวงการคลังกับแบงก์ชาติก็สามารถเปลี่ยนเสนอบุคคลอื่นแทนได้
อืม
แต่จะทำให้ระยะเวลาการพิจารณายาวนานออกไปอีกค่ะ
อืม เออ เออ จริงๆนะ อันนี้เป็นความคิดความเห็นผมเนี่ยเคารพนับถือบุคคลในองค์กรอิสระทั้งสิ้นนะ
ค่ะ
อ่าส่วนตัวก็รู้จักเคารพนับถือ แต่เราเกิดเป็นองค์กรอิสระนี่ดีนะหรือถ้ามีโอกาสเข้าไปอ่ะ ข้อที่หนึ่งนะ เงินเยอะมากเลยนะ
เหรอคะ
องค์กรอิสระท่านผู้ชมไปตรวจดู เงินเดือนเยอะทั้งนั้นเลย
อืม
เอ้า
ค่ะ
แบงค์ชาติผู้ว่าเงินเดือนเท่าไหร่ ประธานศาลรัฐธรรมนูญเงินเดือนเท่าไหร่ อากกตเงินเดือนเท่าไหร่ เขาต้องถือว่าให้มีรายได้มากพอเพื่อความอิสระ
อา
เห็นไหม
อาใช่ ๆ หลักการนี้
โอ้โหคำนี้นี่มันได้ทุกอย่างเลยนะ อ่าไม่ต้องมีใครมาตรวจสอบด้วย อิสระไง มาตรวจได้ไง ใช่ไหม ฮะ
<chuckles>
มองหน้าพี่สิ มีความรู้สึกอยากจะเป็นองค์กรอิสระไหม
ไม่อยากแล้วค่ะ <chuckles>
เออ และทำอะไรเนี่ยคำว่ายึดโยงกับประชาชนอีกคำหนึ่งก็คืออันนี้ด้วยความเคารพอ่ะผมเคารพนับถือทุกท่านนะแต่มันออกแบบมาเป็นอย่างนี้ อ่าก็คือไม่ยึดโยงกับประชาชนแปลความอีกแบบหนึ่งแบบชาวบ้านก็คือไม่ไม่ต้องแคร์ชาวบ้าน อิสระ นึกออกไหม
ค่ะ
อ่าประชาชนจะรู้สึกยังไงตามสบายไม่ต้องอิสระ อ่าก็เลยฝากถามไปที่พรรคประชาชน อันนี้องค์กรอื่นนี่เรียกร้องจะแก้รัฐธรรมนูญใหญ่โตเลยนะ
อืม
อิสระไม่ได้ต้องยึดกับประชาชน
ต้องมีที่มาที่ยึดโยงกับประชาชน
ยกเว้น
แบงก์ชาติ
อ่ะ พอสมควร อ่ามีอยู่เรื่องหนึ่งท่านผู้ชมเอ๊ะผมไปอ่านเจอที่ไหน อ่ากรณีที่กระทรวงการคลังท่านรัฐมนตรีคลัง นัดหารือไปแล้วกับสมาคมธนาคารไทย
ค่ะ
เกี่ยวกับโครงการแก้หนี้ โดยเฉพาะธุรกิจขนาดเล็ก โดยเฉพาะบ้าน แล้วก็รถ กลุ่มที่ใกล้จะเป็นหนี้เสีย คือขาดส่งมาแล้วระยะหนึ่ง
อืม
เรียกว่าใกล้ เอ็น พี แอล
ค่ะ
กับกลุ่มที่เป็น เอ็น พี แอล ไปแล้วแต่ไม่เกินหนึ่งปี
อืม
ที่ขาดส่ง รัฐมนตรีคลังบอกกับสมาคมธนาคารไทยซึ่งประกอบด้วยธนาคารพาณิชย์ต่างๆซึ่งอยู่ภายใต้กำกับของแบงก์ชาติเนี่ยว่า เรามาทำกันอย่างนี้เถอะก็คือ ดอกเบี้ยสามปี ลูกหนี้กลุ่มนี้ ไม่ต้องเก็บ อ่า รัฐบาลกับธนาคารมาช่วยกันออกให้
ค่ะ
แปลว่ารัฐบาลจะหาเงินมาช่วย
อืม
เฉพาะกลุ่มที่เป็นรายเล็ก แล้วกลุ่มที่เป็นหนี้เสียแต่ไม่เกินหนึ่งปีกับหนี้ที่ใกล้จะเสีย เขาเรียกว่าขาดส่งมา สามสิบถึงเก้าสิบ วันเนี่ย ให้ดอกเบี้ยสามปีนี้ไม่ต้องเก็บ รัฐบาลกับธนาคารต่างๆเรามาช่วยกันออกดอกเบี้ยให้
อืม
แล้วสองเงินต้น ที่เขาเคยผ่อนเงินต้นเท่าไหร่เนี่ย ให้ผ่อนแค่ครึ่งเดียว เฉพาะเงินต้นจากที่เคยผ่อน
ค่ะ
แล้วยืดเวลาออกไป นั่นก็แปลว่าคนที่เป็นหนี้บ้าน หรือหนี้รายเล็กๆกิจการขนาดเล็ก ก็สามารถที่จะ มีภาระในการผ่อนน้อยลงก็จะได้กลับมาจ่ายหนี้ โดยดอกเบี้ยไม่เก็บสามปี ธนาคารกับรัฐบาลมาช่วยกันออกให้
จ่ายก็คือจ่ายเงินต้นอย่างเดียว
เงินต้นยืดออกไปอีกเท่าตัวจ่ายแค่ครึ่งเดียว
ค่ะ ค่ะ
เคยจ่ายสมมติ เราผ่อนสมมติหมื่นหนึ่ง อ่ะสมมติเป็นดอกเบี้ยห้าพัน
ค่ะ
เป็นเงินต้นห้าพัน อ่ะก็เป็นว่าแทนที่จะจ่ายหมื่นหนึ่งจ่ายสองพันห้า
อืม แต่สองพันห้าร้อย
เพื่อให้เขาสามารถจะ
เป็นเงินต้นล้วน
เดินหน้าธุรกิจ
ค่ะ
มีชีวิตได้ แล้ว ก็ยังจะได้อะไร ให้เขากู้เพิ่มได้ด้วย
อืม
ไม่อย่างนั้นไอ้ที่ทำอยู่ก็เจ๊งตามไปอีกอ่ะ
ค่ะ
เพราะมันไม่มีเงินไม่มีสายป่าน ล่าสุดฟังจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพิชัยชุนหวชิระบอกเมื่อวานนี้ผมอ่านเจอตรงไหน บอกว่าธนาคารสมาคมธนาคารต่างๆหมายถึงแบงก์พาณิชย์ต่างๆอาจได้มีข้อเสนอมาแล้ว ขอให้ลด การส่งเงินเข้ากองทุน ฟื้นฟูเพื่อพัฒนาระบบสถาบันการเงินหรือ เอฟ ไอ ดี เอฟ ท่านผู้ชม ซึ่งท่านรัฐมนตรีคลังบอกเอออันนี้เป็นไปได้น่าสนใจ อันนี้แหละ อ่า อันนี้ของ เอฟ ไอ ดี เอฟ กองทุนเพื่อพัฒนาระบบสถาบันการเงิน อ่ามันเป็นกองทุนที่แบงก์ชาติ ได้ดำเนินการขึ้นมาตั้งแต่วิกฤตเศรษฐกิจ สถาบันการเงินล้มหายตายจากครั้งนั้นเนี่ยท่านผู้ชม และต้องเอาเงินไปจ่ายหนี้อยู่จนถึงทุกวันนี้ และรัฐบาลต้องมาจ่ายรวมถึง ธนาคารต้องจ่ายเข้ามาด้วยแล้วก็รวมถึงที่จะเก็บเอาไว้สำรองกรณีเกิดปัญหาขึ้น อันนี้ก็ตามกันดูนะ ไหน อ่าตอนนี้เศรษฐกิจพังกันทั้งโลก ไม่เนี่ยไม่พังพังเหรอ พังไหม
พังทั้งโลกเลยเหรอคะ
ฮะ อ่า อ่าทุกธนาคารกำไรปีละสายแสนล้านไม่มีขาดทุน จริงเหรอ ก็จริงสิ ใช่ไหม
กำไรเยอะจริงค่ะ ผลประกอบการออกมาแต่ละทีแต่ละทีกำไรเยอะ
อ้าว อาพี่ยุทธโยงมั่วเอามาปนกับแบงค์ชาติมาคนอิสระแบบประเทศต่างๆยังไงอาคุณต้องไปถามกับอาจารย์วีระธีรพัฒน์
อาจารย์วีระธีรพัฒน์ค่ะ นักจัดรายการและกรรมาธิการงบ
ในโลกนี้มันก็มีหลายโมเดล ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าอย่าแค่ฟังเข้ามาแล้วพูดมันต้องฟังให้ครบ แล้วก็คิดเองด้วย
อืม
ไหน ราคาทองเป็นยังไง เอาแต่จริงๆโมเดลขององค์กรอิสระนี่โคตรน่าสนใจเลย อ่ะต่อไปใครเรียนหนังสือหนังหาโตขึ้นอยากจะเป็นอะไร ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งอยากเป็นหมออยากเป็นตำรวจอยากเป็นนายกอ่ะต่อไปอยากเป็นอะไรอยากเป็นองค์กรอิสระ
ค่ะ
ใช่ไหม อืม นะเช้านี้ทองลงร้อยหนึ่งท่านผู้ชมบอกมาแล้ว
อืม
ไม่ต้องเองช้า
<laughs> ช้ากว่าท่านผู้ชม
อ่า
แบงก์กำไรมากแล้วทำไมไม่ยอมลดดอกเบี้ย
อ้าว อ่าพอแบงค์ชาติเกรงว่าเดี๋ยวแบงค์จะมีปัญหาเรื่องไม่เข้มแข็ง
เพิ่งลดไปนะคะ <laughs> แต่ลดตามกนง.ไปอยู่ค่ะ
เข้าใจไหม อืม
ล่าสุด
เอามามามา รับฟังความคิดความเห็น ท่านผู้ชม แอลเนื้อคนละครึ่งพอดีเลย